เต็มปีเลยพี่น้อง โอ้ ครับ วันนี้ก็ได้ทั้งผึ้งทั้งเห็ดนะครับ หัวน้ำ โอ้ยลังเบลอเทิง
ครีมอยู่ไหน
ครีมพีนออกมา
มีดอ่ะ ถือมีด
มีด ครับ
เห็นไหมพึ่งยกลังเลย มีด
ครับ
นั่นกูมือสั่นวันนี้เหรอวะ
ไม่ มาโลด
โคตรพ่อโคตรแม่ผึ้ง
ไม่หลังใหญ่จริง เต้ยยังเดินเห็นเลย
เอาก็เห็นก็บอกแม่บิน
นะครับ รังใหญ่รังใหญ่ มีอาการแปรปรวนแล้วครับ
เรื่องอาการแปรปรวน
เริ่มมาแล้วครับ ท่านพ่อบอกให้รีบให้รีบ
รีบแล้วครับ
แล้วควันมืดแล้ว
มันครับ มันตอดให้มันตอดไปครับ
หลัง
บักยักษ์ใหญ่ครับผม
นางฟ้าเลยครับ
โอ้ย
เกสรอย่างมากหรอก ดูกันใกล้ๆเลยครับพี่น้อง ลังก็3 โลได้อยู่เนาะ
3-4 โล
3-4 โลเนาะ
จะโตยผมนะครับเจ็บ มีดอยู่ไหนครับอยู่ที่นั่นครับ ครบอยู่ไหนครับ
ครบ
อ่ะถือครบไปด้วยครับ ผมจะต่อยคุณครับ
ของเต้ของเต้หลังนี้ครับ
โอ้ย บอกแล้วครับว่าผึ้งมันถอดคุณเชื่อผมไหมยัง
เปิด มาก็อาจารย์แน่นอนนะ
ปล่อยผมนะครับเจ็บผม
นี่ครับให้ดูใกล้ๆเลย ดูหัวน้ำครับ หัวน้ำก็ได้อยู่จัก 3-4 โล แม่แตกซ่านๆนะครับ
โคตรแม่ง
ไม่ได้ลีลานะครับหนาเรียบเยี่ยวมันเยอะ
ถอนออกก่อนเนี่ยระวังมีดจะโดนหัว
นะครับ
ลีลาเดี๋ยวมันก็ต่อยครับ
มันจะต่อยครับ ยังว่าอยู่ทำไมเมียมันมาเกินแป๊บเดียวเนาะ
ครับ ผมบอกพี่นันแล้วเชื่อไหมครับ
โอเคครับ นี่มากับอาจารย์เต้ยครับ
โอ้ย โอ้หลังใหญ่มากครับมาใช่ไหมครับ
มาคือมาครับ
ผมต้องเอาคลิปบ้างแล้วครับอย่างนี้
นะครับ เอาคลิปเดี๋ยวผมส่งคลิปให้ครับ มันส่งได้ไหม ก็ละเอียดอ่อนเอง180เนี่ย
บางทีมันไม่ได้เลยดูพี่
ตัวซับอยู่ไหน เอาน้ำ
โอ้ยเหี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 ้ยแล้วปล่อยมาหน่อยปล่อยมาหน่อย
ย่อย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 
เป็นไงครับอาจารย์นันครับ
เอายังไงก่อนครับ เดี๋ยวแต่พันเตอร์ครับพันเตอร์จะเอายังไงครับ
เดี๋ยวครับ ผมขอแต่งก่อนครับ ให้มันเท่ๆสักหน่อยครับนี่
นี่
แต่โทรศัพท์ไปอยู่ไหนครับ
ตัวทับอยู่ไหนครับ เดี๋ยวมี
ก็ สวัสดีนะครับ มานี่มานี่มานี่ ก็วันนี้ก็ตามผึ้งเจอแล้วนะครับนี่ครับผม หลังละ4 โลครับน้ำสัก5-6 โลครับผม ตัดเอาเลยครับต่ำๆใหญ่ครับโอเคครับรังที่2ครับ ขอตัวตัดก่อนนะครับผม
เดี๋ยวก็จะเริ่มวิธีตัดแล้วครับ
แขวนไว้ไหนดีวะพวกกูนี่
เอาตรงไหนก็ได้ รังนางฟ้าครับ เหลืองอลาม หมานครับ เห็ดก็ได้ผึ้งก็ได้ครับวันนี้
ไฟจะไหม้ป่าเขาไหมครับ
ไม่ไหม้หรอกไม่ไหม้
ออกไปครับผม
ออกไปออกไป
ออกไปครับโอเคเอาแล้วนะครับโอ้ย
เอาครับ
โอเคครับ เริ่มนะครับ
เริ่มครับเริ่ม
แผ่นแรกก็ตรงไหนดีครับ
เมียนเลยครับเมียน
ก่อนครับผม แผ่นแรกก็ อะไรกันร้อนๆ ลีลาเลยนะครับ แผ่นแรกเอาตรงนี้ครับโอ้ยน้ำครับ
น้ำเรียบเหี่ยวเยอะ ไม่ใช่ลีลาครับน้ำมันเยอะ
เอาตรง เดี๋ยวนะ แป๊บนึงเด้อพี่นันครับเดี๋ยวว่าผมนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ผมไม่ได้ลีลาครับพี่
ไม่ได้ลีลาครับ
แผ่นนี้ครับแผ่นแรก ผมต้องคำนวณครับ เพราะว่า
สามส่วนครับ 3-4 ส่วนนะ
ตะกร้าผม
มันน้อย
มันน้อยครับ
ปีนี้แล้วครับที่เจอรังสวยๆขนาดนี้ครับ
โอ้ย
แผ่นแรกครับ เต็มดีครับ
โอเค
วางครับ
พี่นันใส่สะพายหน่อยเถอะ เดี๋ยว จับครับพี่นั่นไว้
แจ๋วครับ มาครับดูแผ่นที่สองครับ
เดี๋ยวมันจะต่อยครับ
เดี๋ยวมันจะต่อยครับลีลาไม่ได้ครับ
โอ้ย
ตัดเลยไป
โอเคครับ
อ๋อ
อันนี้เราก็ต้องทำเป็น
ตัดส่วน
เดี๋ยวครับผมขอคำนวณดวงดาวก่อน มีแน่นะครับแผ่นนี้คือนี้ เอาแบบ เอาแบบใส่สวยๆดีกว่าครับเดี๋ยว
ไม่เละไม่เละด้วย
เอาไงกลางดีป่าวะ ฮะเอากลางไหม
จะเตะเตยเลยจัดไป
กลางดีกว่าเนาะแผ่น
ใส่มันใส่ได้ง่าย
อ่ะ ระวังลูกมันช้ำ
มากับอาจารย์ผมก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ กว่าจะปิ้นเนาะ
เดี๋ยวก็เป็นครับโอ้ย
เดี๋ยวก็ปิ้น
หนามอีกแล้ว
ไม่ใช่ผึ้งตอดนะครับหนามตอดก่อน
หนาม โอเค
โอเค
โอ้ย
ทุลักทุเลครับเอามือจับครับ ขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา เอามือเลยครับ กิน
แดงๆ เกิดได้ไหมนี่ โอเคครับอันนี้พี่นันเอาไปลาบใช่ไหมครับโอ้ยโดนแล้วครับ
ได้อยู่ เอาไปไหม
นันจะเอาไปลาบไหม
เอาไปก็ได้
เอาไปลาบเลย
เออไป เอาไปให้หมด
เพราะว่า เขาจะได้ไปทำรังอื่น ถูกไหมล่ะ
ครับอันนี้ขอครับมันเต็มดีครับ
โอ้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 
ผึ้งมันเต็มดีครับน้อง
แม่งปาดยากวะ
จิต อันนี้พึ่งประมาณจักวันเนี่ย
20 กว่าวัน
22 23คือน้ำแตกโจ๊กเลยน้อง
กำลังมีด โอเควางรังวางไว้ก่อนเอาฝั่งนี้ฝั่งแข็งวางดิน โอเคที่นี่ตัดที่นู่นพวกคุณอยู่ไหนล่ะ ที่นี่ใครตัด เดี๋ยว นั่นมีดอยู่ไหน
มีใจนะ
เออโอ้ยร้อน
ครับ
จะปาดยังไงวะ ถือดู โอ้มีดคมดีนี่วะใช้ได้ฮะ มีดคมดีดาเนาะ
คมนะ
เออ เดี๋ยว
หาเหลี่ยมหามุมก่อนครับ
ไม่ได้ลีลานะครับแม่งปาดยาก
ปัดยากครับ จะตาลายหน่อยครับ
ที ม้วนโอ้โห
ขี้มัน ขี้มันก็ไม่หมอเป็นโลพี่น้อง
ดอก
ดอกอะไรครับ
ไอ้ ขัดมอน
ดอกคานมอน ขี้มันครับ ต้องถามเซียนครับ ต่อไปผมก็จะเซียนครับ
โอ้หินมันเป็นโลแล้วพี่ นั่น วันไอ้ปัดพึ่งให้เดินปัดแม่งลงให้หมดเลย
เดี๋ยว
ครบน่ะ
มีดเหรอ
มีดไปไหนละ เออ ปัดแม่มันออกให้หมด จุดใหม่เถอะเหอะ จุดใหม่เลยมันดำเดี๋ยวระวังเออจุดไล่ควันอ่ะ เนี่ย
จุดไม่ได้ในมือถือกล้องเลย <laughs> เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อ
เดี๋ยวมันติดดีๆก่อนไล่แม่มัน อ่ะ ระวังไฟลวกมือ ที่นี่กูตัดไงวะ นั่นวางโทรศัพท์ก่อนได้ไหม
ใช่
เองจะบอกมันต้องช่วย